ก่อนหน้านี้นะคะพี่ตี๋ได้ทำคลิปไป เป็นคลิปเกี่ยวกับเราจะทำยังไงดี ที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสกับ สามีของเราหรือคนใกล้ตัวแบบไม่มีปัญหานะคะ พอพี่ตี๋เข้าไปดูคอมเมนต์หรือดูข้อความต่างๆแล้วเนี่ย พี่ตี๋มีความรู้สึกว่า คลิปก่อนหน้านี้มันยังไม่สุดนะคะยังไม่เจาะลึกทีนี้เราจะทำยังไงดี ที่จะให้ คนใกล้ตัวของเราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะพี่ตี๋ ก็เลยนึกทบทวนย้อนไปในอดีตว่าเอ๊ะตอนนั้นพี่ตี๋ทำยังไงนะเอ๊ะเราจะทำยังไงดีที่จะให้ สามีของเราเนี่ยเขาอยากจะ มาช่วย สอนแบบเหมือนอยากจะตั้งใจสอนเราจริงๆเนี่ยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวิธีการนั้นนะคะพี่ตี๋มี กรณีตัวอย่างอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับ คุณผู้ชม ลองไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น รูปนะคะที่คุณบอส เป็นช่างภาพถ่ายให้กับพี่ตี๋จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ การถ่ายภาพก็คือ ครั้งแรกเลยนะคะที่พี่ตี๋ไปเที่ยวกับคุณบอส พี่ตี๋ก็รู้สึกเกรงใจอะว่าเธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ นึกภาพออกไหมคะคือคุณบอสเนี่ยอายุห่างจากพี่ตี๋เนี่ยยี่สิบห้าปีนะคะเป็นรุ่นพ่อนะคะ เราจะมาขอเขาแบบเออถ่ายรูปให้หน่อยแบบฉันอยากได้มุมนั้นมุมนี้ไงครั้งแรกที่พี่ตี๋ไปเที่ยวกับคุณบอสนะคะก็คือว่าเราไปเที่ยวกันที่ฮ่องกง คือมันเป็นครั้งมันเป็นครั้งแรกที่พี่ตี๋ไปประเทศฮ่องกงแล้วก็ มันเป็นทริปแรกที่ไปเที่ยวต่างประเทศแบบไปเที่ยวจริงๆนะคะเราก็อยากจะเก็บภาพความประทับใจเนาะว่าอุ้ยครั้งหนึ่งเราได้มาฮ่องกงนะอุ้ย ตรงนี้มันเหมือนที่เราเห็นในรูปเลยเห็นในทีวีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเก็บภาพนะคะทีนี้ พี่ตี๋ก็เออ ยังไงดีอยากถ่ายอยากถ่ายรูปให้เนาะแต่ เราก็คิดพี่ตี๋ก็คิดในใจเขาว่าต้องถ่ายมาไม่สวยแน่เลยโฟกัสหรือแบบจุดนั้นจุดนี้อะไรเงี้ยคงไม่ได้ดั่งใจนะคะแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจจริงๆค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงดีพี่ตี๋ก็เลยอุ๊ยเราเป็น พี่ตี๋คิดเองนะคะเราเป็นผู้หญิงนะคะเรามี เคยได้ยินคำโบราณพูดไหมครับว่า หญิงร้อยเล่มเกวียนค่ะ แต่เราไม่ต้องเอาถึงร้อยเล่มเกวียนมาใช้นะคะแค่เล่มสองเล่มก็พอ ตอนนั้นพี่ตี๋ก็เลย คิดเอ๊ะจะทำยังไงดีอ๋อรู้ละก็เป็นถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้เซลฟี่บ้างนะคะแล้วก็แบบถ่ายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จน เกือบจะกลับแล้วนะคะคือตอนนั้นไปเที่ยวประมาณน่าจะประมาณสัก พี่ตี๋จำไม่ได้นะคะสามวันหรือว่าห้าวันประมาณเนี้ย เกือบจะกลับแล้วนะคะคุณสามีก็บอกว่าอ่ะฉันถ่ายรูปให้เธอไหมนะคะ อุ้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น เอ่อถือเป็น ความสำเร็จ ครั้งแรกนะคะที่คุณสามีเอ่ยปากจะถ่ายรูปให้ ทีนี้บทสรุปของพี่ตีก็คือ เราต้องมีความพยายามนะคะเราต้องแสดงความพยายามออกมาก่อนค่ะไม่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรถ้าเราแสดงความพยายามออกมาให้คนใกล้ตัวเราเห็นพี่ตีเชื่อว่าเขาจะต้องสัมผัสได้ถึงเรื่องของความพยายามของเรานะคะในตอนนั้นพี่ตีก็ทำเป็นถ่ายรูปถ่ายโอ้ยตรงนี้สวยจังเลยอุ้ยสมัยนั้นยังใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะติดต่อสื่อสารกันพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษอุ้ย very nice นะอู้ I like this I I I like this place นะคะฉันชอบที่นี่จังเลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเอาละเกือบจะกลับแล้วนะคะเหลืออีกวันหนึ่งประมาณเนี้ย เขาบอกว่าฉันถ่ายรูปให้เธอไหมนะคะพี่ติก็อุ้ยแต่ละประสบความสำเร็จนะคะเขาก็ถ่ายให้พี่ติก็บอกว่ายืนอยู่ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เขาให้เขากดแค่โอ้ยครั้งแรกไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะภาพมัวบ้างนะคะตกขอบบ้างค่ะแต่พี่ติก็ ไม่เป็นไรนะคะเขาเขาเขาถ่ายให้เรานับว่าผ่านไป step หนึ่งแล้วนะคะ อ่ะพอพอ พอเขาถ่ายให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ค่อยมา crop มาปรับแต่งแอปอะไรก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ หลังจากนั้นมานะคะเวลาเราไปเที่ยวกันเนี่ยพี่ติ๊กก็ยังไม่เอ่ยปากขอเขานะคะยังไม่เอ่ยปากขอเขาให้เขาถ่ายรูป เราก็ทำเป็นยืนตรงจุดนั้นจุดนี้แล้วก็ถามเขาว่า
Plus de sept millions de foyers européens ont déjà choisi Octopus Energy. Rejoignez-nous sur octopus energy point F R.
ฉันถ่ายรูปให้เธอไหมนะคะพี่ตีถามสามีนะคะฉันถ่ายรูปให้เธอแก๊ะแก๊ะแก๊ะ ทีนี้เขาว่าไม่เอานะคะไม่ชอบถ่ายรูปไม่เอาไม่อยากถ่ายนะคะไม่เอาอย่างง้นอย่างนี้แต่ทุกครั้งก็จะทำแบบนี้ไม่มีการบอกว่าเธอถ่ายรูปฉันหน่อยนะคะหรือถ้าเริ่มนานวันเข้านะคะก็ใช้วิธีอ้อนค่ะ อืมตรงนี้สวยจังเลยถ่ายให้ฉันหน่อยสินะคะ แต่แรกๆบ่อยครั้งที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะไม่สวยรูปไม่สวยจนกระทั่งเวลาผ่านไปอยู่กันมาแปดปีแล้วก็เป็นอย่างที่คุณคุณเห็นนะคะภาพสวยไหมคะ <laughs> แต่ แต่ทุกครั้งที่จะเอาออกสื่อก็ต้องมีการปรับแต่งจริงไหมคะไม่ใช่ว่าอุ้ยถ่ายปุ๊บโหลดปั๊บไม่ค่ะก็ต้องเอามาปรับ แต่งเอ่อ crop รูปนะคะยืนตรงจุดนู้นจุดนี้ปรับองศาปรับความสวยงามของรูปภาพแบบนี้เป็นต้น ค่ะและนี่ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะคะที่เราสามารถเอานำมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ติอยากยกตัวอย่างนะคะอย่างเรื่อง Forrest Gump อะค่ะก็คืออัจฉริยะ ปัญญานิ่งนะคะ Forrest Gump จำได้ไหมคะฉากที่ Forrest Gump อยู่ดีก็ วิ่งออกจากบ้านไปเลยนะคะวิ่ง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 ไปจนผู้คนที่พบเจอก็รู้สึก สงสัยว่าเอ๊ะอีตานี่วิ่งทำอะไร ทุกคนก็คิดต่างๆนานานะครับว่าอ๋อคงวิ่งเพื่อสันติภาพเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่ใครจะตีความไปโดยที่ยังไม่ได้ถาม Forrest Gump เลยครับว่าสิ่งที่เธอทำไปเนี่ยเธอทำไปเพื่ออะไร แต่สิ่งที่ทุกคนสัมผัสเห็นได้ก็คือเขามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น จากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันแบบนี้ค่ะคนก็วิ่งตาม Forrest Gump นะคะไป จน Forrest Gump วิ่งไปวิ่งมาก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะตกลงฉันวิ่งไปเพื่ออะไรก็หยุด ทุกคนก็งงนะคะ <laughs> แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่พี่ตี๋อยากจะบอกถึง คุณคุณสะใภ้มาดามฝรั่งทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมันหรือประเทศใดๆก็ตามนะคะ ถ้า เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ คนใกล้ตัวเขาก็จะเห็นนะคะว่าเราเอาจริงนะแบบนี้ อย่างที่พี่ตี๋เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะตอนที่แรกๆเนี่ยคุณบอสเขาก็เหมือนจะแอบมองนะคะว่าอุ๊ยพี่ตี๋ ท่องคำศัพท์นะเปิด YouTube นะ รู้สึกว่าเริ่มอยากจะตั้งใจเรียนละเขาก็ส่งพี่ตี๋ไปเรียนค่ะแรกๆพี่ตี๋ยังไม่อยากไปเรียนนะคะเพราะว่าเสียดายเงิน <laughs> เสียดายเงินนะคะยังไม่อยากไปเรียนยังเราคือพี่ตี๋ก็คิดว่าเราแค่สื่อสารน่ะเรา ดูใน YouTube ดูอะไรนี้ก็ได้แต่ทีนี้พอคุณสามีเห็นความตั้งใจเขาก็ส่งพี่ตี๋ไปเรียนที่สมาคมฝรั่งเศสที่กรุงเทพนะคะแล้วพอกลับมาเขาก็ถามว่าวันนี้เรียนอะไรมานะคะเขาก็พี่ตี๋ก็ A B C D เขาก็ เริ่มเริ่มสอนเริ่ม เริ่มมีส่วนร่วมก็เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่า ขอให้เรามีความตั้งใจค่ะและทีนี้เหมือนกับ ทีเล่นทีจริงนะคะคือไม่ต้องซีเรียสนะคะคือไม่ได้มาเล่นๆแต่เราเอาจริงค่ะ นะคะอันนี้พี่ตี๋พูดถึงในระดับที่ ตัวเราอยากจะ เรียนภาษาฝรั่งเศสจริงๆจังๆนะคะ เราแสดงถึงความตั้งใจมีความพยายามนะคะ จะเอาจริงละแต่ทีนี้ เราก็อย่าจริงจังจนเกินไปหมายถึงว่าอย่าอย่าเครียดนะคะแล้วก็ พอคนใกล้ตัวของเราหรือแฟนสามีเริ่ม อยากจะสอนเราละบางครั้งมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแล้วก็ทำเป็นทีเล่นทีจริงอะค่ะอืมเนี่ยบางที คุณบอสพูดอะไรมานะคะ Qu'est-ce que tu veux พี่ตี๋ก็ แกล้งทำเป็นเล่นๆนะคะอ้อนบ้าง สนุกสนานบ้างนะคะแต่ในใจ ลมเสียค่ะ คือถ้าเขาร้อนมาเราก็เย็นไปนะคะอย่า อย่าร้อนมาร้อนกลับไม่แฟร์แบบนี้ไม่ได้นะคะก็เป็นการสร้างบรรยากาศภายในครอบครัวไปในบ้านด้วยพี่ตี๋มีความรู้สึกว่าพอเรามีกิจกรรมร่วมกันนะคะมันเหมือนเราสร้างบรรยากาศในบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ตี๋คิดว่า คลิปนี้ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยหรืออาจจะเป็นคลิปที่ช่วยจุดประกาย หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ให้กับใคร หลายๆคนนะคะ